สวัสดีครับผมกวิน ธรรมสัจจานันท์ครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
โอมชนาธิปจักรวาลนะครับนักบาสเกตบอลทีมชาติไทยตำแหน่งเซนเตอร์ครับ
โอนนะครับเรืองฤทธิ์แหเกิดนะครับเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยครับ
ชื่อน้ำผึ้งมนต์ศรีชาสกุลรัตนธาราค่ะนักกีฬาคาราเต้โดทีมชาติไทยค่ะ
ธนิการแดงดานะคะนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
เทมเทวินหาดปราบครับเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยครับ
สุธาสินีเสบุตรค่ะเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยค่ะ
หนิงนะคะวารุณีกิจรักษาค่ะเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล 3x3 ทีมชาติไทยค่ะ
ในเส้นทางนี้เรามีความสุขสนุกกับมันแล้วเราก็แบบเล่นเต็มที่กับมันมาเรื่อยๆจนแบบเป็นตัวแทนทีมชาติไทย
ในชีวิตนักกีฬาเนี่ยเราจะต้องติดทีมชาติสักครั้ง
แน่นอนมันเป็นความภูมิใจหนึ่งแหละเราภูมิใจในตัวเองสองเราทำให้ครอบครัวของเราภูมิใจ
รู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เราได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
มีคุณค่าด้วยค่ะแล้วก็ได้รับใช้ชาติ
เหมือนเราก็เป็นนักรบคนหนึ่งที่ออกไปสู้เพื่อชาติ
เกินคาดแล้วค่ะที่ได้มาถึงจุดนี้รู้สึกภูมิใจมากๆ
ครั้งแรกนะคะก็ได้เหรียญทองแดงค่ะแล้วก็ครั้งที่2ก็ได้เหรียญทองแดงครั้งนี้เลยตั้งความหวังไว้ว่ายังไงเราก็ต้องคว้าเหรียญทองให้ได้
เราเองเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โค้ชเนี่ยก็มีความคาดหวังว่าเราจะได้เหรียญทองกลับมาให้แฟนบาสประเทศไทยค่ะ
พอมาแข่งครั้งนี้ก็อยากกลับมาคว้าเหรียญทองครับเพราะเราไม่ได้แข่งมานานเกือบ3ปีครับเพราะว่าเราก็ไปรักษาหัวเข่าด้วย
เราอยากจะกลับไปพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าความฝันที่เราตั้งไว้เนี่ยเราจะสามารถทำมันให้เป็นจริงได้หรือเปล่าครับ
ก็อยากจะได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนะครับสักครั้งหนึ่งตอนรับเหรียญนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่เคยได้ยินเสียงเพลงชาติไทยขึ้นเลย
กำลังใจจากทางบ้านครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญมาก
หมายว่ามันเป็นส่วนสำคัญสำหรับการแข่งขัน
มีความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะเอาชนะ
เป็นแรงฮึดทำให้เทมมีแรงที่จะสู้
กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะทำมากขึ้น
เรามุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกซ้อมเราอยากทำผลงานให้ดีในการแข่งขันนะเพื่อให้แฟนที่เขาเชียร์เรามีความสุขที่สุด
เราไม่ได้สู้เพื่อตัวเองคนเดียวครับเราสู้เพื่อคนทั้งชาตินะครับ
และสำหรับปีนี้นะครับมีมหกรรมกีฬาซีเกม
อย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เราทุกคนพร้อมสู้เต็มที่เพื่อแฟนๆกีฬาชาวไทยทุกคน
อยากจะขอกำลังใจจากแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนนะครับผมให้ช่วยกันเชียร์ทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่31ที่ประเทศเวียดนาม
ก็อย่าลืมส่งกำลังเชียร์กำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ส่งกำลังใจมาเชียร์กันเยอะๆเลยค่ะ
เสียงเชียร์ของแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นแรงกระตุ้นให้นักกีฬาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองในมหกรรมซีเกมส์กลับมาครับ
พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ